พี่พิมครับ
ว่า
เอ่อตัว Mazda บี ที ห้าสิบนะครับกับตัว Ford เลยครับ
อ่า อ่า
ใช้เครื่องบล็อกเดียวกันทำไม Ford พังมากกว่า Mazda ครับ
ความหมายคือ บี ที ห้าสิบ Pro ตัวเก่าเครื่อง สองจุดสอง เครื่องเดียวกับ Ford ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
มาด้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ความหมายว่าทำไม Ford พังมากกว่า Mazda ใช่ไหมเป็นคำถามที่โคตรดีเลยนะเฮียไปหาความรู้มาให้แล้วนะ
ใช่ครับ อ๋ อ ครับผม
Ford กับ Mazda ใช้เครื่องตัวเดียวกัน สองจุดสอง Duratorq ถูกต้องไหม หนึ่งร้อยหกสิบ
ครับ
กว่าแรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบ
อืม
แต่การจูนต่างกันนั่นเอง
อ๋อ
Ford สโลแกน Ford คืออะไรเข้ม
ดุดันไม่เกรงใจใครครับ
ดุดันไม่เกรงใจใคร ความหมายคือมันต้องแรงมันต้องขับสนุกมันต้องขับมันเพราะฉะนั้นการจูนของ
อ๋อ
Ford จะดุดันมากกว่าการจูนของ Mazda
อ๋อ
boost มาเต็ม
ครับ
torque มาเต็ม
ครับ
ปูดปาร์ตกว่า
จ้ะ
อย่างที่สองครับ เรื่องระบบเกียร์
ครับ
ที ซี ยู Transmission Control Unit นะ
อืม
การจูนเกียร์ Ford แรงม้ามาแล้วแรงบิดมาแล้ว
อืม
boost มาแล้วเกียร์ก็ต้องตามตอบสนองด้วยแต่ของ
ครับ ครับ อ๋อ
Mazda เนี่ยเน้นอึดถึกทน safe ทุกอย่าง
ไม่แรงแต่ประหยัด
ไปเรื่อยๆเพราะเขาก็ไม่อยากเสี่ยงกับตัวรถที่ต้องดูแลถูกต้องไหม
อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นบางคนไม่รู้ลึกๆนะเข้มวิศวกร
ครับ
Mazda อาจจะเน้นว่าเอ้ยใช้งานปกติไม่ได้ดุเดือดมากก็
ครับ
safe เรื่องการรับประกันไป แต่
อื
Ford เนี่ยดุดันไม่เกรงใจใคร
ม ครับ
ใส่สุดทุกตาราง
ได้ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งนะเข้ม
ครับผม
การขายที่น้อยกว่า เวลาเคลมเนี่ย
อ๋อ
Ford เป็นขายเยอะถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นน่ะช่างก็เจอปัญหาเยอะกว่าเพราะเขาขายเยอะกว่า
ครับ อืม
Mazda จริงๆอ่ะเขาขายน้อยเพราะฉะนั้นยอดเคลมมันก็น้อยลงยังไงเฮียเป็นกำลังใจให้คนใช้
อืม
Mazda บี ที ตัวเก่านะขับดีขับสนุกนะ สองจุดสอง Duratorq ขับมันนะแล้วก็ไม่จุกจิกเหมือนกับ
ครับ
Ford มากด้วยเฮียบีฟรับจบขอบคุณครับ
<laughs> อืม